ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
มานานมากแล้ว
เนาะ
ใช่พี่เอ
อ่ะนาน
เนาะ
ไม่เคยท้อเลยนะคะ
จริง
เนาะแล้วไม่น่าเชื่อนะว่าพวกน้องมองพี่อยู่ในสายตาจริงๆพวกน้องอะดังมากเลยนะแล้วพวกน้องก็เอ็นดูพี่นะคบพี่เป็นเพื่อนเมื่อ
ไม่เคยจริง
ใช่มีทุกอย่างเล่าให้พี่เอฟังหมด
ก่อนอะพี่ก็เลยรักพวกน้องไงพี่ก็เลยบอกว่า
จะบอกว่าหนูอะขาดพี่เอไม่ได้จริงๆตอนเด็กๆอะจริงไม่ได้เลยคือ
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
เออจริง
ถ้าไปคอนเสิร์ตหรือไปทำงานไหนที่พี่เอไม่ไปหนูจะแบบ ห่อเหี่ยว
ค่ะ
เออ
มากอย่าง
จะบอ
ใช่
เงี้ย
กว่า
แต่เราอะทุกคนอะนะคะเหมือนเรารักกันแบบนี้แต่เรามีมุมที่เรามีงอนน้อยใจกันบ้างก็มีอยู่เรื่องเดียวที่ทำให้พี่เอน้อยใจน้องยุ้ยก็คือเรื่องผู้ชายคือผู้ชายบางคนที่พี่เอไม่รักแต่น้องยุ้ยรักไอ้เดียวค่ะมันจะมีมุมให้เราได้น้อยใจพี่เอก็อยากจะไปปรึกษาเกดดูสิคนนี้อะไม่น่าใช่อะแต่น้องยุ้ยก็ชอบไอ้เดียวอะไรแบบเนี้ย
เออใช่จริงจริงใช่ใช่
เจ้ากี้เจ้าการทุกคนเลยกับจอยก็เจ้ากี้เจ้าการเนี่ยเดี๋ยว
แฟนคนแรกพี่เอหาให้
หาให้คนอื่นก็มีแฟนแล้วจอยก็บอกว่าจอยไม่มีพี่เอก็
ของชายพี่เอไม่หาแฟนให้มีแต่พี่เอไปตาม
ตามอารวาสนะ
วิ่งวิ่งวิ่งตามให้ค่ะ
วิ่งตามโอ๊ยนี่พี่เอมีหลังการขายหมดเลยก็คือ
ไปส่งสาร
ที่รักกันขาย
นอกจากหาแฟนได้แล้วยังตามแบบว่าวีนอารวาสแล้วก็
หลังกันค่ะ และมีชุดเก่งด้วยค่ะ
ชุดเก่งมีชุดออกรบไอ้เดี๋ยว
ชุดวีน เสื้อยีนกับกางเกงดำ
เสื้อยีนกับเกงขาดำใช่คือน้องยุ้ยบอกว่าสมมติไม่เป็นใครแล้วก็แล้วแต่บอกว่าเนี่ยคนที่ตัวเองคุยอยู่อะรู้สึกว่าไปเที่ยวนะไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งไอ้เนี้ยตอนนั้นเหมือนชาร์กี้กำลังดังๆไอ้เนี้ยน้องยุ้ยบอกว่าพี่เอจัดการหน่อยที่ตามไปดูหน่อยที่ยังไงได้เลยค่ะน้องยุ้ยขอไปใส่ชุดออกรบก่อน
ใครวะ
ชุดออกรบของเราก็จะเป็นเสื้อยีนแบบวาเนซ่านี่แหละ
พี่เอเขาสมมติขึ้นมาใช่ไหมคะ
สมมติว่าถ้า
เหมือน
สมมติ
ใส่ชุดนี้ไปเมื่อไหร่นะเขาเห็นแต่ไกลเลยว่าเอมาในนามของยุ้ยนะเขาก็จะวิ่งหนีกันหมดเลยไอ้เนี้ยค่ะ
ไม่แต่มันเหมือนคุ้นๆว่าเหตุการณ์เนี้ย
เหตุการณ์นี้ใช่
ใช่
เราก็ต้องมีเพื่อนไง
มันผ่านมาแล้วไงมันเป็นเรื่องสมัยแบบเด็ก
มันผ่านมานานแล้วเราเป็นเรื่องสมัยเด็กๆ
มันเป็นเรื่องที่นานแล้วคุยได้
ใช่ ก็จะบอกทุกคนว่าพี่เอน่ารักแค่ไหนนอกจากหาแฟนให้แล้วยังมีบริการหลังการขายคือตามคอยเคลียร์
ๆขอบคุณนะคะ
แต่เรื่องคุ้นมาก
น้อง
ทุกคน
เลยนะ
เข้มส่งดอกไม้มาให้
เข้ามาเยอะมากเลยเหรอคะขอบคุณนะคะสำหรับทุกดอกไม้นะคะเล่ากันไปเล่ากัน
ขอบคุณนะคะ
แต่จำได้ว่าตอนนั้นพี่เอที่วิ่งฉันวิ่งไปอยู่โขดหินแล้วพวกเธอใส่ส้น
มา
นึกว่าวาเนสซ่าฆ่าตัวตาย
ตึกวิ่งไปพี่เอก็ไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ไปทุกเหตุการณ์
พี่เออยู่
พี่เออยู่ทุก
ทุก
อยู่ทุก
เหตุการณ์ของพวก
เหตุการณ์
เหตุการณ์
ใส่
เรา
ตอนน้องเกด
ส้นตึก ใส่ส้นตึก
ทุกเหตุการณ์ของเกดพี่ก็อยู่นะรถชนวันนั้นถ่ายละครอยู่คนมาบอกว่าน้องเกด
รถชน
รถคว่ำใช่บอกคะสะพาน
ใช่รถชนค่ะเย็บ
ตอนนั้นอยู่กับใครอ่ะนั่งมาคนเดียว
150 เข็มอยู่แก้วนะกับน้องชายค่ะ
อยู่กับน้องแก้วแล้วน้องเกดขับใช่ป่ะ
กับแก้วค่ะ
น้องแก้วค่ะ
แก้วขับ
กำลังจะไปโรงเรียนค่ะจะไปโรงเรียนตอนเช้าแล้วก็พอดี
ค่ะค่ะค่ะ
ลงสะพานอะไรสักอย่าง
แบบรถชน ใช่รถช่นสะพานแล้วกระจกมันเข้าหน้าอยู่เลยเนี่ย
ใช่ใช
แต่
เต็ม
ร้อยกี่เข็มนะคะน้องเกด
150
แล้วน้องเกดทำไมหายหมดเลยไม่มีแผลเป็นไม่มีอะไรให้เห็นเลย
แต่ช่วงแรกก็เป็นอยู่ค่ะ
ต้องมีตัวดีนะเดี๋ยววันหลังมาบอกท่านผู้
ใช
อุบไว้ก่อนค่ะ
ชม่นะ
ถูก
อุบไว้
อุ๊บ
ค่ะ
ก่อนค่ะ
ไว้ก่อนว่าทำไมแผล150เข็มมันหายไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เดี๋ยวไว้วันหลังจะไปขุดรูปมาให้ยังมีรูป
นะไปขุดแล้วก็น้องเกดก็ดูว่า product ที่น้องเกดใช้มาบอกต่อเผื่อทีเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งดีๆที่มาบอกต่อให้ทางบ้านได้รู้ว่าเราหายด้วยอะไรอย่างเนี้ยค่ะอะไรอย่างเนี้ยค่ะนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกค่ะข้างหลังกระซิบอะไรกันคะ
ข้างหลังกระซิบอะไรกันคะ
ไม่มีอะไร
ทางบ้านมีอะไรสงสัยบ้างไหมคะวันนี้เรามาลองเล่นไลฟ์สดกันดู
มองไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่
สงสัยว่าพี่เอมีความลับอะไรของคนพวกนี้บ้างคะ
ครับ สงสัยมีความลับ
ไม่ใช่ บอกพี่บอกว่าอย่าบอกพี่เอนะว่าฉันเอาไปอีก10กล่องใส่รถไปแล้ว
โอ้ ได้ได้เอาไปได้เอาไปได้เอาไปได้